ประวัติศาสตร์เจ็ดอริยเจ้า ครั้งที่เจ็ด หน้าที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง ตอนที่หก นางซุนเอี้ยงเจงตักเตือนสามีให้สละทรัพย์สินสมบัติ ธรรมทั้งหลายล้วนว่างหาไปทำไม ยึดทรัพย์ได้ปกป้องธรรมบำเพ็ญยิ่ง เอาของนี้แปลเป็นอำนาจจริง อาศัยสิ่งนี้ละทิ้งไว้วันหลัง ความในตอนที่แล้วอาจารย์เฮงเต็กเฮียงได้ขอทรัพย์สมบัติจากเศรษฐีเบ้เพื่อปกปักรักษาธรรมเพื่อสะดวกในการรับผู้ปฏิบัติธรรมมาอยู่ด้วย จึงได้พูดจาให้เศรษฐีเบ้เข้าใจชัดเจน เมื่อเศรษฐีเบ้ยอมรับแล้วก็กล่าวว่าท่านผู้เฒ่า กล่าวเช่นนั้นนับว่าเป็นผู้มีมหาคุณธรรมยิ่ง ข้าพเจ้าและภรรยายอมกราบท่านผู้เฒ่าเป็นอาจารย์ ไม่ทราบว่าอาจารย์มีความเห็นเป็นประการใด เฮียงเต้งเฮงกล่าวว่า ขอเพียงพวกเธอสามีภรรยามีจิตใจปฏิบัติธรรม ข้ายังไงก็ได้ แต่จำเป็นต้องสละทรัพย์สมบัติเป็นประการแรก ต่อไปนี้ก็จะถ่ายทอดธรรมแก่เจ้า จะทำให้จิตใจแน่วแน่นเป็นหนึ่ง ไม่ต้องมีห่วงกังวล เศรษฐีเบ้กล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าคิดจะใช้จ่ายเงินทองอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านจะใช้ ข้าพเจ้าไม่ได้ตระหนี่ขี้เหนียวเลย แล้วทำไมจึงต้องสละทิ้ง เฮงเต้งเอียงกล่าวว่า ถ้าไม่ละทิ้งก็ยังเป็นเจ้าของวันยังค่ำ ถ้าข้าก็ไม่มีความสะดวก เศรษฐีเบ้ตอบว่าที่นาอยู่นอกบ้านเงินทองก็อยู่ในบ้าน ข้าพเจ้าจะไปเอาโฉนดและตั๋วเงินมาถวายให้ท่านผู้เฒ่า ก็เป็นการละทิ้งแล้ว เฮงเต้งเฮียงกล่าวว่าโฉนดไว้กับเจ้าได้ แต่ต้องเชิญญาติผู้ใหญ่มาเขียนใบยินยอมสละทรัพย์ เท่านั้นก็เป็นหลักฐานเพียงพอ เศรษฐีเบ้เปลี่ยนจากความยินดีเป็นความห่วงกังวล จึงได้อำลาอาจารย์ กลับมาถึงห้องก็เล่าเรื่องของอาจารย์เฮงเต้งเอียงให้กับนางซุนเฮียงเจ๊งฟัง ยังพูดต่อไปว่า เท่าที่ข้าเห็นเรื่องนี้คงไม่ง่าย นางเฮงเจ๊กพูดว่าอะไรที่ว่าไม่ง่าย เศรษฐีเบ้ว่าแม่นางคงไม่รู้ถึงใจพวกญาติทั้งหลายกระมัง นางเฮียงเจ๊งตอบว่าแต่ละคนก็มีใจของตนจะไปรู้หมดได้อย่างไร เศรษฐีเบ้ตอบว่าพวกญาติของเราเห็นว่าเราไม่มีทายาท ทุกๆคนต่างก็คอย จ้องจะแบ่งทรัพย์สมบัติ พวกเขารอคอยว่าเวลา สองคนตายเมื่อไหร่ ที่นาและทรัพย์สมบัติก็จะตกแก่พวกเขาแน่นอน แล้วยังจะให้ข้ายกสมบัติให้คนอื่น ข้าจึงว่าไม่ง่ายไงเล่า นางซุนเฮียเจ๊กกล่าวว่า นี่ก็ไม่ยาก พรุ่งนี้ท่านไปเชิญญาติผู้ใหญ่บางท่านที่ พึ่งพาได้มาปรึกษาดู ถ้าหากพวกเขาเห็นดีด้วยก็ดี ถ้าไม่เห็นด้วยท่านก็ทำให้พวกเขายอมพอใจและปฏิบัติตาม รับรองว่าเรื่องนี้สำเร็จแน่นอน เศรษฐีเบ้ฟังแล้วก็หัวเราะว่า นางนี่ช่างฉลาดจริงๆ เรื่องนี้คงสำเร็จเสียส่วนใหญ่ จากนั้นก็เรียกนางนายเบ้เฮงไปเชิญ ญาติผู้ใหญ่ให้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง พอวันรุ่งขึ้น ญาติผู้ใหญ่ก็มาถึง แถมมีญาติพี่น้องและหลานๆอีกหลายคน ต่างก็คิดในใจว่ามีโต๊ะเลี้ยงแบบแน่น เมื่อพวกนี้เข้ามาถึงห้องรับแขกด้านในแล้ว ต่างก็ลงนั่งตามตำแหน่งอาวุโส มีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งอาวุโสมากที่สุดที่ชื่อว่าเบ้หลัง ซึ่งเคยเป็นนักศึกษาและได้รับราชการมาก่อน เมื่อพบหน้าเศรษฐีเบ้ก็ถามว่าท่านเชิญพวกเรามาวันนี้มีธุระอะไร เศรษฐีเบ้จึงกล่าวว่าหลายปีมานี้สุขภาพของหลานไม่สู้ดี สามวันดีสี่วันไข้ คนคนเดียวยากที่จะดูแลเรื่องอื่น ยิ่งหลานสะใภ้ด้วยแล้ว ก็หูตามัว ช่วยจัดการอะไรได้ยาก ตอนนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาจาก เฮียบไซเป็นผู้ที่มี ซื่อสัตย์ยุติธรรม ขณะนี้ก็อยู่ที่บ้านของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคิดจะเอาบ้านและไร่นาให้เขาจัดการ ข้าพเจ้าและภรรยาจะได้นั่งกินสบาย ก็ว่าจะออกใบมอบอำนาจให้แก่เขา พอเศรษฐีเบ้พูดจบลงก็บันดาลโทสะให้แก่ ญาติลูกพี่เอ่อผู้พี่คนหนึ่งที่มีชื่อว่า เบ้เม้ง เบ้เม้งลุกขึ้นยืนแล้วชี้มายังเศรษฐีเบ้แล้วว่า เธอนี่บ้าไปแล้ว พูดเรื่องเหลวไหล ทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษมี แต่จะเก็บรักษาไว้จะมอบให้ผู้อื่นไป มีเหตุผลอะไร เธอได้รับอิทธิพลของใครจึงตกอยู่ในกลอุบายอย่างนี้ จึงพูดจาไม่มีเหตุผลออกมา เศรษฐีเบ้รู้ว่าไม่สมเหตุสมผล เห็นเขากำลังโกรธก็ไม่กล้าที่จะพูดต่อ มีญาติศักดิ์เป็น อาซื้อเบ้ปุยขวาย นับเป็นบัณฑิต และอีกคนชื่อเอ่อขออภัยครับ และอีกคนหนึ่งเป็นญาติผู้พี่ชื่อเบ้ เบ้เจียว มีตำแหน่งเป็นอาจารย์ดูแลนักศึกษา ตำแหน่งตระกูลขุนนางสองท่านนี้นับว่าเป็นที่เชิดชูของวงตระกูลเบ้ เมื่อมีเอ่อเรื่องกิจอะไรไม่รู้จะเล็กหรือใหญ่ ก็สุดแท้แต่บุคคลสองคนนี้จะจัดแจงเรื่องจะได้หรือไม่ได้ ก็เพียงคำพูดเดียวก็จบเรื่อง นายเบ้ปุยควานเป็นผู้มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ขณะนั้นได้เห็นนายเบ้เม้งกำลัง ว่ากล่าวเศรษฐีเบ้อยู่ก็ว่าต่อไปว่าอย่าได้เอาตำหนิเขาเลย ท่านเศรษฐีเบ้ เป็นคนที่มีสัตย์ซื่อ กล่าวโทษเขาก็ไร้ประโยชน์ จะเรียกอาจารย์เฮงออกมาด้วยได้ไหม รอให้ข้าพเจ้า ถามเขาดูก่อนจะได้รู้ว่าเพราะเหตุผลใด จบ พูดจบก็ใช้ให้เบ้เฮงไปเชิญอาจารย์ออกมา นายเบ้เฮงจากไปไม่นานก็เชิญอาจารย์มายังห้องรับแขก อาจารย์มาถึงก็ไม่วิสาสะกับใคร ส่วนคนอื่นก็ไม่สนใจใยดี นายเบ้เม้ง พอเห็นหน้าก็หัวเราะแล้วว่า ข้านึกว่าอาจารย์เฮงที่ไหนเสียอีก ที่แท้ก็คือคนแก่ ตัวคนเดียวที่เที่ยวขอกิน นายเบ้ปุยคุยพูดกับนายเฮงเต็งเฮียงว่า เจ้าแก่เที่ยวขอทานไปในถิ่นของเรามาหลายปี ก็ยังไม่เคยได้ยินว่าเจ้ามีความสามารถอะไร ไม่รู้ว่าเศรษฐีของเรายกยอเจ้าทางไหน รับเจ้ามาอยู่ที่บ้าน มีกินมีใช้ก็เพียงพอแล้ว น่าจะรู้ตัวเจียมกายอยู่กินไปวันๆ ในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ ทำไมจึงต้องมาเรียกหลานข้าให้ยกทรัพย์สมบัติให้เจ้า เจ้าก็อายุ ห้าหกสิบปีแล้ว มิใช่ว่าจะไม่เข้าใจ ในโลกนี้มีเพียงที่ไหนที่พูดออกมาจากปาก มาได้เช่นนี้ โดยไม่กลัวว่าชาวบ้านเขาจะยิ้มเยาะเอา เมื่อเบ้ปู้คุย กล่าวจบ เฮงเต็งเฮียงก็กล่าวตอบว่า ตลอดชีวิตของข้าก็ไม่มีความสามารถอะไร แต่เพราะกลัวยากจนดังนั้นจึงบอกให้เขายกทรัพย์สมบัติให้ข้าจะได้มีความสุขสักหลายปี จะหวงไปใหญ่ในพวกเขาจะยิ้มยอ พอพูดจบก็มีนางเอ่อขออภัยครับก็มีนายเบ้ปูและเบ้กุย กระโดดเข้ามาแล้วทำท่าเย้ยหยันต่อนางเอ่อต่อหน้าอาจารย์เฮกเต็กเฮียงว่าเจ้าแก่หน้าไม่อาย รูปชั่วปากเบี้ยว อยากสวมมงกุฎจิ้งจอกอยากกินเนื้อห่านฟ้า คิดมีอายุยืนยาวอีกกี่สิบปีพูดจาไม่มียางอายน่าโมโหยิ่งนักนายเบ้ปูหันมาพูดกับนายเบ้กุยว่าพวกเราเลิกเลิกเลิกวุ่นวายกันเถอะ เพียงแต่ไล่เขาออกไปจากหมู่บ้านกันสิ้นเรื่องพูดจบก็ทำท่าจะเข้าไป ก็พอมีนายเบ้เจียวเข้าไปขวางเอาไว้แล้วพูดว่าไม่ต้องไล่เขาหรอกเห็นแก่เขาเป็นคนแก่ที่ตัวคนเดียวเศรษฐีเบ้ของเรา ต้องการรับเขาไว้ก็ปล่อยเขาไปเถอะแต่ไม่ใช่ให้เศรษฐีเบ้ยกทรัพย์สมบัติก็พอแล้วนายเบ้ปูและเบ้กุย เลยยั้งมือไว้ เศรษฐีเบ้เข้าไปพูดคุยข้างหูนายเบ้ล้นแล้วเอ่อ ไม่ทราบว่าพูดอะไร เห็นนายเบ้ล้นพูดกับคนทั้งหลายว่าพวกเราโวยวายกันไม่เข้าเรื่องขอให้ทุกคนกลับไปกันเถอะ ข้ามีวิธีของข้าเองข้าเรียก ไม่ให้ยกให้ เขากล้าหรือที่จะยกให้ คนผู้นั้นเป็นผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดของตระกูลเบ้ใครบ้างจะไม่ยอมฟังดังนั้นคนต่าง ดังนั้นทุกคนต่างพากันกลับออกไปเศรษฐีเบ้แอบบอกกับนายเบ้ หลนเบ้ปุ้งฮวย และเบ้เจียวสามคนอยู่ก่อนจากนั้นก็เชิญทั้งสาม เข้าไปในห้องหนังสือแล้วนำเอาเหล้ายาปลาปิ้งออกมาเลี้ยงดูกันที่หัวโต๊ะมีบัณฑิตอาวุโสนั่งอยู่ถัดมาเป็นอาจารย์ผู้ดูแลนักศึกษาทางซ้ายขวา มีนายเบ้เจียวและเศรษฐีเบ้นั่งทางขวามือ เมื่อทุกคน นั่งเรียบร้อยก็มีเสียงสั่งให้จัดสำรับกับข้าวมีสุราเลิศเอ่อเลิศรสและอาหารคาวหวานอย่างดีไม่มีเสียงคุยกันจนกระทั่งสุราผ่านไปถึงสามจอกเศรษฐีเบ้จึงลุกขึ้นมาพูดว่า ท่านปู่สาม ท่านอารองและท่านพี่ก็อยู่พร้อมหน้ากันข้าพเจ้าเบ้อีมีเรื่องในใจจะขอปรึกษากับท่านปู่ท่านอาและท่านพี่ เบ้บุญขวายพูดว่า ท่านมีเรื่องอะไรก็ว่ามาพวกเราได้คาดเดาเอาไว้แล้ว เศรษฐีเบ้กล่าวว่า ข้าพเจ้าหรือจะกล้าจริงที่จะยกทรัพย์สมบัติให้กับเฮงเต็กเฮียง เพียงแต่ต้องการให้เขาช่วยดูแลสักกี่ปี ข้าพเจ้าจะได้วางสบาย เอ่อ ว่างสบายสักหน่อย นายเบ้เจียวว่า เรียกว่าดูแลแล้วทำไมจึงต้องเขียนสัญญายกสมบัติให้ เศรษฐีเบ้ตอบว่า ท่านพี่ไม่รู้อะไรนี่เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนอำนาจชั่วคราว จะได้ทำให้เขามีความจริงใจในการดูแล ข้าพเจ้าเองก็จะได้เบาใจ เขาเองก็จะได้ไม่ขี้เกียจ เบ้ปุ๋ยขวายว่าเหตุผลของท่านนี่ ข้าไม่เข้าใจ ท่านช่วยอธิบายให้ข้าฟังหน่อย เศรษฐีเบ้กล่าวว่า ท่านอารองโปรดฟังหลานว่า เป็นเพราะหลานนี้มีโรคประจำตัวเยอะแยะ หลานสะใภ้ก็ปวดหัวเป็นประจำ ทำให้การดูแลธุรกิจการงานไม่ค่อยได้ จึงคิดอยากหาคนที่มีซื่อสัตย์สุจริตมานานแล้ว เพื่อช่วยข้า ข้าพเจ้าดำเนินธุรกิจ โชคดีที่ฟ้าประทานให้ดั่งใจ จึงมีอาจารย์เฮงเต้งเฮียง ผู้นี้มาเป็นบุคคลที่ซื่อเอ่อซื่อสัตย์ยิ่ง ข้าพเจ้าคิดจะเอาบ้านช่องและไร่นาให้เขาดูแล ดังนั้นจึงพูดกับเขา ท่านต้องดำเนินธุรกิจให้ดีๆ ต้องทำเหมือนกับว่าเป็นบ้านและไร่นาของตัวเอง อย่าได้สองจิตสองใจ เขาจึงถามข้าพเจ้าว่า ท่านบอกข้าว่าให้เอาสม เอ่อ ทรัพย์สมบัตินี้มาทำเหมือนเป็นของตัวเอง ข้าเห็นว่าท่านคงไม่ยอมยกสมบัติให้ข้าได้ ข้าพเจ้าเห็นเขาพูดจาเหมือนคนบ้า ข้าพเจ้าก็เลยตอบแบบบ้าๆไปว่ายกให้ท่าน ยกให้ท่านสิ นี่แหละคือที่มาของเรื่อง เพียงพูดเล่นคำเดียวเท่านั้น เขาก็เชื่อเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา จึงทำให้ข้าพเจ้าต้องเชิญญาติพี่น้องมาช่วยเขียนใบสัญญาให้ ข้าพเจ้าคิดว่าตัวเขาคนเดียวไม่มีญาติโยมที่ไหน จึงจะยกให้เขา เขาก็คงโยกย้ายไปที่ไหนไม่ได้ ยกให้เขาสักกี่ปี เขาจะมีชีวิตอยู่สักกี่ปีเชียว ดังนั้นจึงจะเขียนสัญญาให้เขา เพื่อให้เขาดีใจสักพักหนึ่ง ให้เขาตกอกตกใจ ดำเนินธุรกิจให้ ข้าพเจ้าเองก็จะได้เสพสุขสบายสักหลายๆปี รักษาเนื้อรักษาตัว เมื่อเขาตายแล้วทรัพย์สมบัติก็คงจะต้องตกมาเป็นของข้าพเจ้าอีก จะมีอะไรสูญเสียล่ะ หวังจะให้อาลองเป็นคนจัดการให้จะได้สำเร็จ และนายเบ้ปุยคุย ตอบว่าวงตระกูลมีญาติเยอะแยะ ข้าจัดการไม่ไหวหรอก ลองถามปู่สามดูสิว่าจะจัดการอย่างไร ยังมิทันพูดไม่ยังมิทันพูดจบ เบ้ล้นก็ส่ายหัวไปว่า รุ่นข้าแล้วไม่ยุ่งกับไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแล้ว ข้าจัดการไม่ไหว ดูว่าเบ้เจียวจะว่าอย่างไร เบ้เจียวตอบว่าข้าหรือจะกล้าจัดการเอง เศรษฐีเบ้รู้สึกว่าพูดไปก็ไม่ได้เรื่อง จึงเข้าไปในห้อง หยิบของมีค่าชิ้นหนึ่งออกมา ส่องแสงแวบวับแวบวับท่ามกลางสายตาของพวกเขา ทำให้พวกเขา งงงวยอยู่กับที่ พวกเขาจะไม่จัดการให้ได้หรือ ท่านว่าของมีค่าคำนี้คืออะไร ขาววับวับ ทั้งแข็งและแกร่ง มีทั้งแท่งทั้งกลมเคาะได้ยิน มีมันแล้วเรื่องต่างๆสะดวกโยธิน ถ้าหากสิ้นสิ่งนี้แล้วขาดเยื่อใย เศรษฐีเบ้นำของมีค่าเหล่านี้มาสัมมนาคุณทั้งสามคน พอทั้งสามคนได้ของสิ่งนี้ยิ้มจนนัยน์ตาปิดเป็นเส้นเดียว จนไม่กลับคำพูดก็ดูกระไรอยู่ เบ้ล้นพูดกับเบ้ปุ่นขวยว่า ท่านเบ้เง็กพูดเสียงชัดเจนแล้ว เพียงยื่นใบสัญญานี้ให้เจ้าแก่ก็สบายใจ เขาจะได้ตั้งใจดูแลธุรกิจ ก็ไม่น่าจะสงสัยอะไร เบ้ปุ่นขวายว่าถ่ายโอนอำนาจชั่วคราว ควรที่ทุกคนจะช่วยกันสนับสนุน นายเบ้เจียวก็ว่าขอเพียงปู่สาม และอารองยอมจัดการ พวกคนที่เหลือข้าไปจัดการให้ได้ เบ้ปุ่ยขวายและ เบ้ปุ่ยขวายว่าไม่ต้องยุ่งยาก ข้ากับปู่สามคนจะจัดเป็นคนจัดการ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าจะจัดการคนเหล่านั้นได้อย่างไร เบ้เจียวก็พูดที่ข้างหูเขา สองสามคำ เบ้ปุ่ยขวายก็ร้องว่ายอดยอดยอด ถ้าพูดแบบนั้นทำไมพวกเขาจะไม่สยบ จากนั้นก็ลุกขึ้นแล้วพูดกับเบ้อีว่า ท่านวางใจได้ ข้ารับรองให้ว่าสำเร็จ แต่ไม่รู้ว่าสัญญานี้จะร่างกันอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป มีเงินแล้วเรื่องใหญ่ก็สำเร็จ ห่วงทำไมว่าสัญญาจะไม่สำเร็จ นะครับผมบทที่หกก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อตอนที่เจ็ดกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมถ้าอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนนะครับผมก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ